ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้อม VR AUTOMATION นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับสำหรับสาธิตนะครับ วิธีการลิงก์นะครับตัว Temp Controller นะครับของ Omron นะครับ จะเป็นโมเดล E5CC นะครับ ตัวนี้ลิงก์ผ่าน Modbus RTU RS485 นะครับ ลิงก์ไปที่ตัว FX3U ตัวนี้นะครับ ลิงก์ผ่านพอร์ต RS485 นะครับ พอร์ตที่ 1 นะครับ ตัวนี้รองรับ 2 พอร์ต RS485 นะครับ แล้วก็สายโหลดโปรแกรมนะครับ สีชมพูนี้นะครับ มี Analog In Analog Out ในตัวนะครับ รุ่นนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 32 องศานะครับ PV นะครับ SV เซตไว้ที่ 33 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูค่าใน PLC กันนะครับ ค่าใน PLC นะครับ ตัว D1 คือเป็น PV นะครับ D5 เป็น internal set point นะครับ แล้วก็ D200 เป็น set point นะครับ เปลี่ยน set point ดูนะครับ เปลี่ยนเพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับ เป็น 35 นะครับ ผมเพิ่ม set point เป็น 35 นะครับ สังเกตว่านะครับ D5 ที่เป็น internal set point ผมเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มนะครับ set point ผ่านตัวจอตัวนี้นะครับ 37 นะครับ เห็นไหมครับ มันลิงก์ครับที่มาแสดงตรง internal set point นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการสั่งมันผ่านตัวจาก PLC นะครับ ผมต้องใส่ค่าตรงนี้นะครับ ถ้าผมต้องการที่สมมติ 40 องศานะครับ เซตไปนะครับ แล้วผมจะลองสั่งให้มันเปลี่ยนนะครับ ผมจะสั่งแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนตามโปรแกรมที่ผมเขียนไว้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ลูกค้า request นะครับ ให้ช่วยทำโปรแกรมให้หน่อยนะครับ โดยต้องการ Temp Controller นะครับ ลิงก์กับตัว PLC นะครับ ก็ถ้าใครสนใจโปรแกรมนะครับ ที่จะเอาตัวอย่างนี้ไปลองเขียนนะครับ ก็สามารถนะครับทำตามกติกาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะส่งโปรแกรมนี้ให้ไปทดลองใช้งานดูนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากช่อง VR AUTOMATION นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ